ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข ที่คุณจะได้มาสนุกไปกับปาร์ตี้เกมโชว์สุดฮากับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ในตำนาน เมื่อวิลลี่แมคอินทอชเปิดบ้านต้อนรับเหล่าศิลปินดาราทั่วฟ้าเมืองไทย มาแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง
ของชินอะของชินอะ ของชินเร็วๆของชินเร็วๆ
ของชินน่ะชินจังอะ
ต้องกระตุ้นเลย
และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งแสนบาท ทีมแรกแก๊งนักร้องสาย entertain นำทีมโดยแรปเปอร์สาวเสียงหวานวันเดอร์เฟรม
ไม่ว่างจริงๆ
ลีเดีย
เออลิเดีย
แรปเปอร์หนุ่มหล่อจากแดนใต้โต้ง ทูพี หนุ่มเท้าไฟสายแดนซ์เอลทอร์นาโด ชินชินวุฒิ
มีคำว่าแว้นมีคำว่าแว้น
ก่อนแว้นมา
แว้นคำแรกแว้นคำแรกแว้นคำแรก
ปะทะกับทีมนักร้องคารมดีนำทีมโดยแรปเปอร์สายบันเทิงเมืองล้านนา ปู่จ๋านลองใหม่
ไอ้อันนั้นเป็นไรอ่ะ
สจวต
เนี่ย
แอร์
เนี่ย
พัดลม
ฮ่าฮ่าเนี่ยทางบ้านฮากันตายอย่างเงี้ย
นักร้องและนักแสดงสาวเจ้าแม่มุกสุดฮาซาร่าโฮเลอร์
อันนี้อะไร
เออเป็นกิ้งก่า
ได้ทองได้ทอง
ลงไปเลยอ่ะ
สระอา
หนุ่มฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี สุดเท่เป้วงไม้
อันนี้อะไร
ดีเจ
สลับกัน
เจดี
รวมกันเป็น
วัดเจดี
เออนี่เลย
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เชิญเชิญเชิญนั่งตามสบายเลย โอ้โห วันนี้ศิลปินต่างชาติมาเยอะแยะมากมายใน Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับ ความสนุกสนานแบบนี้เจอกันทุกวันอาทิตย์ หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม กดหมายเลข สามสิบสาม ง่ายๆครับเกมของเราเราเชิญคนดังมา หก คนแข่งขันร่วมปาร์ตี้กับเรา เพื่อคนทางบ้าน สอง ท่านนี้ท่านใดท่านหนึ่งกลับบ้านพร้อมเงิน หนึ่งแสนบาท และถ้าอยากร้องอยากเต้นดนตรีอะไรก็ได้เขาเล่นได้หมดซีสมาย วันนี้ศิลปินเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับมาปาร์ตี้กับผมเดี๋ยวแนะนำกันก่อนเลยนะครับเอ่อท่านแรกนะฮะคุณปู่จานครับคุณปู่จานเป็นอะไรครับเนี่ย
วันนี้ผม วันนี้ผมเล่นเป็น วันนี้ผมเล่น เฮ้ย เฮ้ย สองทีพอแล้ว
สองทีพอแล้ว
วันนี้เล่นเป็นเล่นเป็นพี่เป้าครับ
โอ้พี่เป้า
ครับผม
พี่เป้าต้องมีร้องเพลงร้องเพลงอะไรหน่อยไหม
เชื่อไหมนานๆจะออกทีวีทีนึงนะครับ ให้ทางบ้านจำผมได้สักนิดหนึ่งได้ไหมให้ทางบ้านจำผมได้สักนิดหนึ่งได้ไหม เออ โอ้นานๆออกทีวีทีเอามาเป็นพี่เป้าซะแล้วเป็นพี่เป้า
ต้องร้องเพลง
เดี๋ยวผมขอเอาไมค์ก่อนนะครับ
เออโอ้โห
อันนี้เป็นเอาจากสารเนี่ยมาเนี่ย เออเอามาซะเยอะเลย
เออพร้อมดนตรีพี่เป้ามา
ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร เป็นเสียงของคนร้องไห้เขาเป็นชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือคน
เฮ้ย ไม่โอ้โหไฟช็อตมากเลยเมื่อกี้
ไฟช็อต
เฮ้ยทีมงานไม่ดูไมค์วะ
ทำไมไมค์กระดิกตลอดเลย
ไฟช็อตมือดิ
โอเค
โอ้ งานดีแท้
พี่เป้าเสร็จเรียบร้อยต่อด้วยเอ่ออ้าววันนี้พี่แอดสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
วันนี้ยินดีแล้วกันครับขอต้อนรับอู๊ดเป็นต่ออู๊ดเป็นต่อ อ๋อนี่พี่แอดเหรอ
ผมเอ่อวันนี้แต่งเป็นประตูฝืดครับ
ประตูฝืดคืออะไรครับ
ก๊อกแก๊กเหรอก๊อกแก๊กเหรอ เอาใหม่ใหม่ขอโทษขอโทษขอโทษ
เตรียมเตรียม
เฮ้ยเอาใหม่นะ
ส่งใหม่
วันนี้เล่นเป็นอะไรอ่ะ
วันนี้แต่งเป็นประตูฝืดครับ
เฮ้ยอะไรเหรอ
อ๋อ ประตูฝืดแอด
ฝืดจริง
อ๋อหมายถึงประตูฝืดจริง
มุกที่มึงเตรียมมาเนี่ยมุกที่มึงเตรียมมาเนี่ย
วันนี้พี่เสกก็มาสวัสดีครับพี่เสก โอ้โหพี่เสกวันนี้ดีใจมากนะที่เรามาปาร์ตี้ด้วยกันได้
ครับ
เอาต้อนรับกันก่อนเลยนะครับคุณปู่จ๋าคุณซาร่าคุณและคุณเป้
สวัสดีครับ
หัวหน้าทีมครับคุณแนนสวัสดีครับคุณแนนครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแนนนี่ดูจากชุดแล้วก็รู้เลยว่าแต่งเป็นคุณพุ่มพวงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรนะ
เปาลี
เปาเปาลีพุ่มพวงทำอาชีพอะไร
ตอนนี้เพิ่งเป็นอดีตแอร์โฮสเตสค่ะ
อดีตแอร์โฮสเตส
ใช่
ช่วงช่วงนี้เขาอาจจะยังไม่มีสายการบินบินมากนะเราก็หยุดไว้ก่อน
ใช่
แล้วตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นนางแบบอิสระค่ะเป็นนางแบบช่างแต่งหน้าทำผมเจ้าสาว
แล้วถ้าได้หนึ่งแสนเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปลงทุนทำอยากเปิดกิจการของตัวเองค่ะ
ครับอ่ะอีกท่านหนึ่ง คุณต้องวันนี้คุณเป็นอะไร
ผมเป็นพี่จอนนี่ครับแรปเตอร์ครับผมแรปเตอร์ครับ
เป็นแรปเตอร์โอ้โอเค
ดูอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นแรปเตอร์ต้องเต้น
เฮ้ยอยากมีปาร์ตี้อย่างนี้ทุกวันเลยอ่ะ
ไม่คือเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าภาพเก่าๆมันย้อนกลับมา
ไอ้สองก็หู
อ้าวมาถึงตะกี้ไปแล้วนะฮะแรปเตอร์เอ่อคุณวันเดอร์เฟรมครับ
นี่ไม่ใช่ Wonder Frame นี่ this this is Lady Gaga uh, uh, how do you feel about coming today?
Yes. Yes.
Are you are you happy today?
Yeah. Lady Gaga จะพูดไทย
พูดไทยได้ไหม
ภาษาอังกฤษเริ่มต้นด้วย A B C ตัวเลขเริ่มต้นด้วย one two three อ่าดนตรีเริ่มต้นด้วยโดเรมี แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วย you and me แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วย you and me
อามีเลดี้กาก้ามาแล้วแล้วคุณเป็นใครมาแล้วเนี่ย
พี่ไมค์
วันนี้พี่เปาก็มาด้วยวันนี้พี่เปาก็มาด้วยนี่คือคนนี้คือตัวปลอมไก่จ้า แล้วถ้าคุณไม่ชอบขอยืมแว่นนิดนึง
แว่นใส่แว่นใส่แว่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
สุดๆไปเลยสุดๆไปเลย สุดๆไปเลย
จอห์นวัวจอห์นวัวใช่แล้ว
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
พอ
ถอด
ยังไม่พอ
โอ้โห เยอะจริงคนนี้
ยังไม่พอ ไหนๆเอากูมาแล้ว
โอ้โห
แต่จบด้วย
ยังไม่พอยังไม่พอ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เช็คที่กูอย่าเช็คที่พื้น
สุดยอดสุดยอดไมเคิล
ครับผม ครับ
โอ้โหเฮ้ยตะกี้ชิน การกระแทกแต่ละริเทมของคุณนี่มันช่างรุนแรงดีเหลือเกินตับ
ตาละตับตาละตับ
ผมเนี่ยผมเรียนมาจากอาจารย์ผมอีกที
ใครอ่ะ
อาจารย์ผมวันนี้มาด้วยคนนี้เนี่ยปกติแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยบอกใครนะครับว่าเป็นคนที่เต้นท่านี้เก่งที่สุด
จริงเหรอ
โต้งทูพีครับ
โต้งให้มาเลยโต้งดนตรีมา แล้ว
ท่าไหน
ไอเนี่ยไอ
สอนเลยสอนเลยสอนเลยสอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สอนหน่อยสอนหน่อย
โต้งทูพีดนตรีแบบนี้ไม่ได้
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะน้องๆเขาอยากจะเห็นใกล้ๆเอาเลย
ย่อขานิดนึง ย่อเข่านิดนึงย่อเข่านิดนึง
ดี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 
ย่อเข่านิดนึงนะ
จะได้กูจะได้ดูทางนี้ด้วย
อ่ะ ย่อเข่า เวลาคิดอย่าคิดออกไปข้างหน้าคิดขึ้น คิดเสยเพื่อนต้องคิดเสยเพื่อนอย่าคิดไปข้างหน้าเพื่อน
เสยด้วย งัดงัดเงี้ยงัดงัดเอองัดโอ้โห
งัด เพื่อนต้องคิดงัดขอ
งัดซ้ายงัดขวาดิอะ
ขอดนตรีอะไรก็ได้เร็วๆ
อ่ะต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับคุณโต้งทูพีวันเดอร์เฟรมและคุณชินชินวุฒิ และหัวหน้าทีมคือคุณอิงสวัสดีครับคุณอิงครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้คุณอิงแต่งเป็น
เป็นเฟรดดี้เมอร์คิวรีครับผม
เฟรดดี้เมอร์คิวรี
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาอยากแต่งเป็นผม
อ่า
เขาอยากแต่งเป็นผม
เป็นชินชินวุฒิ
ใช่แต่ผมมาเขาเลยแต่งเป็นเฟรดดี้เมอร์คิวรีแทน
เปลี่ยนไม่ทัน
เปลี่ยนไม่ทัน
นี่คือเสื้อผ้าที่เราหาได้เท่านี้จริงๆเพื่อให้คุณอิงได้แต่ง
ใช่ ครับ
แล้วออกมาเป็นซูโม่กิ๊กนะฮะเราขอโทษด้วย เราขอโทษด้วยเราได้แค่นี้จริงๆ
เขาอะ อายจนกอดหมอนใหญ่แล้วนะ
ไม่ใช่
อ้าว ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นสจวตครับผม
อ้าวเป็นสจวต
อ๋อนี่แอร์
ครับผม
มีแอร์มีสจวต
อันนี้เป็นแอร์สจวตนี่พัดลมพัดลม
มันเกี่ยวกันยังไง
จังหวะจังหวะมึงต้องลงกองให้น้องเขาด้วยดิเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเฮ้ยจริงๆจริงๆมันต้องแห่นะแห่แรงแห่แรงอ่ะไอ้ยอันนั้นเป็นไรอ่ะ
ใช่มันต้องแห่แห่นะอ่ะ สจวต
เนี่ย
แอร์
เนี่ย
พัดลม
ฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยทางบ้านฮากันตายอย่างเงี้ยเออ เนี่ยไม่ยัง
อ่ะขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่น้อง
อย่างน้อยก็ยิ้มมุมปากก็ยังดี
ตอนนี้ได้บินอยู่ไหม
ไม่หามาก
ตอนนี้ยังไม่ได้บินครับผม
ยังไม่ได้บิน
ครับผม
ถ้าได้หนึ่งแสนบาทเราไปทำอะไรครับ
เอาไปทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
ธุรกิจส่วนตัวเหมือนกัน
ครับผม
อย่าบอกนะว่าส่งพัสดุไว นี่จะหุ้นกันแล้วใช่ไหม
ส่งพัสดุช้า
เอออันนี้ทำอะไร
อ๋อก็ไปเปิดเป็นโรงเรียนครับผม
โรงเรียนคุณเป็นครูด้วยเหรอ
เป็นครูครูสอนคณิตศาสตร์ครับผม
คณิตศาสตร์เอาล่ะเพื่อนๆทั้งหลายขอต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand นะครับเรามาแข่งขันกันนะครับเพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้เกมแรกที่เราเอามาให้พวกคุณต้องเกี่ยวข้องกับนักร้อง แรปเปอร์ทั้งหลายมาต้องเจออันนี้ เพลงเพราะไม่เพี้ยน วิธีการเล่นก็คือว่าผมจะให้ทีมแรกขึ้นมาแล้วผมจะมีเนื้อเพลงขึ้นให้คุณจะต้องสื่อสารกับทีมลูกทีมของคุณตอบชื่อเพลงถูกยังไงก็แล้วแต่ขึ้นมาสลับที่นะฮะแต่ไมค์นี้ มันไม่ธรรมดา มันจะ เพราะคุณก็จะต้องสื่อสารกันกับเพลงต่างๆ
อันนี้ คือเสียงที่พวกเราได้ยินหลังจากที่บ๊อบมาเล่ให้พวกเรากันเต็มที่แล้ว น่าจะไปสุดแม็กแล้วได้ยินกันแบบนี้
เอาละมาถึงเกมแรกเลยเอาใครเล่นก่อนฝั่งนี้ไหม ได้นะฝั่งนี้นะครับผมจะเชิญคนที่ยังไม่เคยมาปาร์ตี้กับเราเลย เป็นคนแรกเปิดก่อนเลยคุณปู่จานครับเชิญครับ นี่คือไมค์พอพอดนตรีมา
ใกล้ไปพี่ใกล้ไป
พอดนตรีมาเนี่ยนะครับคุณก็เริ่มร้องได้เลยพร้อม เริ่ม
อยู่คนเดียวได้บ้าง สแตมสแตมอยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว
ใครใครตอบได้บ้างข้ามไหมข้ามไหม
แอบดี้แอบดี้
แอบดี้ถูกต้องมาเอ้าไปไปส่งไปลงไปลงไปเพลงต่อไปมา
ฉันมีฟ้าเป็นมุง
เออเล่าจ๋า
เล่าจ๋า เฮ้ยเก่งมากไป
ตั้งแต่มาเจอเธอ
เท่านั้นมันสุขใจ
ช่างสุขใจเหลือเกิน
ภูมิแพ้กรุงเทพ
ภูมิแพ้กรุงเทพมาเร็ว
จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายโอ้โหยอดมากโอ้โหพี่เสกเก่งมากครับ
โอ้ยฉันต้องเทปสลัด
สลัดสะบัดสะบัดสลัดสะบัด
สลัดสะบัดถูกต้องมา โอ้โห
อยู่อย่างเดียวเลยพี่
ไม่ต้องเกรงใจเลยนะผู้พวง
รักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝัน
คิดมาก
คิดมากโอ้โห ฝั่งนี้งงฝั่งนี้งง
พี่ปู่จ๋ามาทำอะไรที่นี่พี่ปู่จ๋ามาทำอะไรที่นี่
ฉันเป็นแมวสตู
ปลาทูแมวและปลาทูแมวและปลาทูปลาทูและปลาทู
ด้วยรักและปลาทู มา มาแล้วครับ
ผมมานั่งปรบมือนะแพ้
อีโมอีปาลัตตา
มันเลยก็เกย
มาลึกก็เกยดีมาก
ไหวยังเลย อะไรวะเนี่ย
ก็รู้เธอยังรักเขาเต็มหัวใจ
ไฟรัก
ไฟรักถูกต้องโอ้โหเฮ้ยแม่เก่งว่ะหมดเวลา โอ้โหพวกคุณเขาได้ไปทั้งหมดเก้าเพลงครับ เก้าเพลงเนี่ยนะขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านำสูงมากนะแต่กี้สองคนนี้ทำไปเยอะมากทีมนี้บ้างครับถึงเวลาแล้วครับคุณโต้งครับคุณเบิกเลิกคนแรกเลยมา
มอนบร
ไปตอบได้ชื่อเพลงขึ้นมาร้องแทนเลยมาอยู่นี่แหละครับ
ไหมครับ
พร้อมนะ เริ่มครับไป
คนคนไม่มีแฟนครับผม
คนไม่มีแฟนถูกต้องมาแล้วเรดี้ไป
โรคประจำตัวแคท
โรคประจำตัวไป
ตับไตไส้
รักแท้ยังไงครับผม
รักแท้ยังไงครับไปโอ้โหไอ้นี่เล่นเต็มด้วยมันมาเกินกว่าที่เราคาดไว้
จักรยานสีแดง
จักรยานสีแดงไปครับ
ฉันอะไรวะฉันไม่ได้อยากเลยฉันไม่อยากไม่อยากทำอย่างนี้มันผิดจริงๆก็พอแล้ว
ข้าน้อยสมควรตาย
ข้าน้อยสมควรตายถูกต้องมา
เออพี่แจ๊ดอ่ะพี่แจ๊ดอ่ะ อะไรวะ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว
ไม่ใช่ใช่ชื่ออะไรไม่ใช่หนุ่มฟ้อ
กูไม่รู้ละกูไม่รู้ละ หนุ่มสัตว์หนุ่มมอไซค์หนุ่มแว้น
แว้นแว้นมีคำว่าแว้น
หนุ่มแว้น
มีคำว่าแว้น
แว้นแว้นก่อนแว้นมาแรกแว้นแว้น
แว้น คำแรกแว้นคำแรก
แว้น
แว้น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 
ไม่ใช่ แว้นฟอร์เมื่อกี้แว้นฟอร์หล่อเฟี้ยวถูกต้องไป
กูไม่รู้ชื่อเพลง กูร้องเป็นอย่างเดียว
ทิ้งรักลงแม่น้ำครับผม
ทิ้งรักลงแม่น้ำไป
ชีวิตมันต้องเดินตาม
ความฝัน ความเชื่อ
ความเชื่อถูกต้อง มา โอ้โห เฮ้ยเขาได้เก้าแต่ทีมของคุณทำได้ดีมาก
ครับ
ได้ไปทั้งหมด ได้เพียงแค่แปดเท่านั้น
เราไม่รู้ชื่อเพลงไหมพี่ที่ไหนอ่ะ
เอาละครับตอนนี้ตามกันอยู่เก้าต่อแปดนะครับเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อนะฮะกับใบระเบิดสักครู่เดียว
สำหรับเกมแรกเพลงเพราะไม่เพี้ยนก็สนุกดีครับผมพอมาเล่นจริงก็แอบตื่นเต้นครับผมบางเพลงก็คือแบบเราก็ร้องได้แต่แต่พอร้องมาเสียงมันเพี้ยนครับผมก็เลยทายไม่ถูกเลยครับผมแล้วก็ฝั่งคู่แข่งก็เขาก็เก่งด้วยครับผมแต่เกมแรกก็แพ้ไปนิดเดียวครับได้แปดต่อเก้าก็น่าเสียดายครับผมพี่ๆในทีมก็ช่วยกันเต็มที่แล้วครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวสู้ใหม่เกมหน้าครับผม